พ่อโจ
พ่อโจมาแอบทายเขาเราไปเลยตอนนี้
พี่โจหลายยากยากตอนนี้
มันเป็นเพลงที่ทรงคุณค่าลูกลำเพลิน
หลายคิดหลายแห่ง ส่งเมียน
เราอยู่วงลำเพลิน
แล้ว แต่ถ้าถามว่ายากบ่ยาก
อืม
เราว่าลำเพิ่นมันง่ายอยู่มันมาเจอกับเจ้าของนี่เดี๋ยวมันคือยากแท้
มันเป็นเพลงที่
จากพันล้านหรือจากล้านเนาะ
เก้าร้อยท่าน
อร่อย
โอ้เก้าร้อยก็เอา
เก้าร้อยเก้าท่าน
เก้าร้อยล้านสิปล่อยวันที่ยี่แปดนี่ไทยมีวันที่ยี่สามครับ
อืม
ครับ
อ่า กับเพลงสาวสมัยค่อยหักเรื่องบาปเรื่องที่หักกับพ่อโจได้เป็นผู้ยีซื้อให้
ครับ
บักพอดคู่บิ๊กแล้วเพลงนี้กับคู่บิ๊กอีก เป็นผู้ยีซื้ออันนี้นี่
ครับ
สาวสมัยค่อยหัก
อืม
ดาวบอกพอดถึงนี่แหละเป็นสาวสมัยว่าท่านว่าท่านได้มีความหักไหม
ครับ
ยังเนี่ยก็ยัง
เป็นมันสมไม่เด้ ผมมาคือมันเหมาะกับใบ
คือเนี่ยกำลังไปเลี้ยวหัวหัวเลี้ยวหัวต่อที่
ครับ